สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นจะพามาติดตามเรื่องของการเลือกใช้หูฟังใช้อย่างไร จะไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ นอกเหนือจากนี้จะพามาติดตามเรื่องของจีนศึกษาโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิติศรีแสงนาม ทิ้งท้ายการคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง ตามผู้ใจบุญขึ้นเหนือบนดอยสูงค่ะ เพื่อที่จะให้การช่วยเหลือประชาชนที่ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาว หลังจากที่มีผู้เสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้ พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ โรงพยาบาลราชวิถีจัดกิจกรรมเปิดวอลวิ่ง The Ambulance Run สองพันยี่สิบสาม เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีโรงพยาบาลราชวิถี เพื่อนำรายได้จัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์ อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน ส่งต่อการให้เพื่อหลายชีวิต สนใจสมัครออฟไลน์ที่ลานน้ำพุหน้าอาคารสิรินธรโรงพยาบาลราชวิถีหรือลงทะเบียนออนไลน์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ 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 และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สอง แล้วพบกันในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนเบญจกิติค่ะ
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
หาย หาย
หมดละ
เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวลด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานเนี่ยต้องยอมรับว่าได้รับความนิยมกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกออกกำลังกายด้วยวิธีการนี้ เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของเราไหม แล้วถึงจะมาดูว่าแล้วมีข้อจำกัดในการปั่นจักรยานสำหรับออกกำลังกายอย่างไรบ้าง นอกเหนือจากนี้นะคะ วันนี้ก็จะมีแถมท้ายกันนิดนึง เรื่องของการเลือกและใช้หูฟัง เลือกและใช้อย่างไร ให้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ มาติดตามข้อมูลไปด้วยกันค่ะ การปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับอวัยวะส่วนต่างๆ และช่วยเผาผลาญพลังงานได้ถึง สี่ร้อย แคลอรี่ต่อชั่วโมง ซึ่งส่งผลทำให้ผู้ปั่นมีรูปร่างและมีสุขภาพที่ดี หลายคนจึงเลือกออกกำลังกายด้วยวิธีการนี้ แต่การปั่นจักรยานจะเหมาะกับเราหรือไม่ วันนี้พามาศึกษาข้อมูลด้านต่างๆกันอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนนะคะ การปั่นจักรยานเป็นประจำจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเรื้อรัง เช่นโรคหัวใจ โรคเบาหวานประเภทที่สอง โรคหลอดเลือดสมองเป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังช่วยควบคุมน้ำหนัก ส่งผลดีต่ออารมณ์และจิตใจ ช่วยให้อัตราการเต้นของหัวใจสูงขึ้นได้เท่ากับการวิ่ง และช่วยเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกาย นอกจากนี้การปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกต่ำจึงดีต่อข้อกระดูก และยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งแก่กล้ามเนื้อบริเวณกลางลำตัวก้น สะโพก และขา โดยเฉพาะกล้ามเนื้อขาส่วนหน้า และกล้ามเนื้อขาส่วนหลังค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยาน ถ้าหากเป็นผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ ควรปั่นจักรยานอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ ส่วนเด็กหรือวัยรุ่น ควรจะปั่นจักรยานอย่างน้อยวันละ หกสิบ นาทีเป็นประจำทุกวัน การปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาข้ออักเสบบริเวณสะโพก หัวเข่าและข้อเท้า เพราะจะช่วยเสริมการทำงานของข้อกระดูก ซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการปวดข้อได้ นอกจากนี้ก็ยังดีต่อผู้ที่เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บบริเวณข้อกระดูก และผู้ที่ต้องการเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาด้วย ส่วนผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับแผ่นหลังก็สามารถปั่นจักรยานได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ควรต้องออกกำลังกายรูปแบบอื่นเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกลางลำตัวร่วมด้วย นอกจากนี้การปั่นจักรยานก็ยังช่วยบริหารหัวใจสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก ผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ที่มีความดันโลหิตสูง ผู้ที่มีระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูง หรือกระทั่งผู้ป่วยโรคหัวใจด้วยส่วนหญิงตั้งครรภ์ก็ควรเลือกปั่นจักรยานในที่ร่ม เพื่อที่จะลดความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุที่จะส่งผลต่อความปลอดภัยของคุณแม่และทารกในครรภ์ แม้จะเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพ แต่การปั่นจักรยานเป็นเวลานาน จะทำให้เกิดแรงกดทับระหว่างเบาะนั่งกับกึ่งกลาง ระหว่างทวารหนักกับถุงอัณฑะในเพศชาย ซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นแหล่งรวมของเส้นเลือด เส้นประสาท และจุดรับความรู้สึกของอวัยวะเพศชาย เมื่อปั่นจักรยาน กระแสประสาทจากสมองจะถูกส่งไปกระตุ้นอวัยวะเพศชาย ส่งผลทำให้หลอดเลือดคลายตัว เพิ่มการไหลเวียนเลือด จึงทำให้เกิดการแข็งตัวขึ้นทั้งนี้ถ้าหากเส้นเลือดและเส้นประสาทในบริเวณนี้ถูกกดทับเป็นเวลานาน จะส่งผลทำให้เกิดภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม นักปั่นชายทั้งหลายก็สามารถเลือกเบาะที่มีขนาดกว้างขึ้น และมีตัวเสริม รวมถึงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการออกกำลังกาย ด้วยการเพิ่มความหลากหลายของกิจกรรมแทนการปั่นจักรยานเพียงอย่างเดียวนานๆ เช่น วิ่ง ว่ายน้ำเป็นต้น เพื่อจะได้ลดความเสี่ยงของภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ และควรจะหยุดปั่นจักรยานสักระยะ ถ้าหากมีอาการปวด หรือชาที่บริเวณกึ่งกลางระหว่างทวารหนักและถุงอัณฑะแต่ถ้าหากหยุดปั่นแล้วยังอาการไม่ดีขึ้น ก็ควรต้องรีบพบแพทย์เพื่อรับการตรวจรักษาต่อไปค่ะ คนที่มีปัญหาสุขภาพบางอย่าง โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับข้อกระดูก อาจจำเป็นต้องปรึกษาแพทย์ก่อนการปั่นจักรยานนะคะ เพราะอาจจะเกิดผลเสียต่อสุขภาพได้ ส่วนบุคคลทั่วไปสามารถปั่นจักรยานได้อย่างปลอดภัย ด้วยการปฏิบัติตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ สำหรับมือใหม่ หรือผู้ที่ว่างเว้นจากการปั่นจักรยานเป็นเวลานาน ควรต้องเริ่มจากการปั่นในพื้นที่โล่งภายในบ้าน หรือสวนสาธารณะที่ได้มีการจัดบริเวณไว้สำหรับการปั่นจักรยานโดยเฉพาะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากรถยนต์ หรือรถจักรยานยนต์ ควรฝึกปั่นจักรยานให้คล่อง และปั่นด้วยความมั่นใจ ทั้งยังควรฝึกการมองข้ามหัวไหล่ เพื่อเป็นประโยชน์ในการมองรถที่มาจากด้านหลังควรฝึกบังคับจักรยานด้วยมือข้างเดียวด้วย ในกรณีที่มืออีกข้างจำเป็นต้องใช้ในการส่งสัญญาณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เพื่อให้รถคันอื่นทราบ หากต้องปั่นจักรยานออกถนนใหญ่ ควรสวมหมวกนิรภัยสำหรับจักรยานทุกครั้ง และปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจร และถ้าหากเป็นไปได้ ควรปั่นในช่องทางสำหรับปั่นจักรยานโดยเฉพาะ ไม่ควรจะสวมหูฟัง หรือใช้โทรศัพท์มือถือในขณะปั่นจักรยานเพื่อความปลอดภัยของตัวผู้ปั่นเอง และผู้อื่นบนท้องถนน ในวันนี้เรามีคำแนะนำสำหรับคนที่ใช้หูฟังติดต่อกันเป็นเวลานาน หรือมีการปรับระดับเสียงให้ดังจนเกินไป อาจส่งผลกระทบต่อการได้ยิน แล้วอาจจะร้ายแรงจนถึงขั้นทำให้หูหนวก ซึ่งการใช้หูฟังอย่างถูกวิธี สามารถช่วยป้องกันผลกระทบเหล่านั้นได้ค่ะ หูฟังที่มีวางจำหน่ายตามท้องตลาดในปัจจุบัน มีลักษณะข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปดังนี้ค่ะ หูฟังแบบครอบหู มีวัสดุที่ทำไว้สำหรับคาดบนศีรษะ สามารถป้องกันเสียงรบกวนภายนอกได้ดี ผู้ใช้อาจไม่จำเป็นต้องฟังเสียงในระดับที่ดังจนเกินไป แต่หูฟังชนิดนี้มักจะมีขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นพกพาได้ไม่สะดวก หูฟังแบบเอียบัดจำเป็นต้องใส่ไว้นอกรูหูจึงป้องกันเสียงรบกวนภายนอกได้ไม่ดีนัก หากเร่งระดับเสียงให้ดังขึ้นเพื่อกลบเสียงจากภายนอกก็อาจจะส่งผลเสียต่อระบบการได้ยินอย่างไรก็ตามหูฟังชนิดนี้จะเหมาะกับการใช้ระหว่างเดินทางโดยเฉพาะขณะวิ่งหรือการขี่จักรยานเนื่องจากผู้ใช้ยังสามารถได้ยินเสียงจากภายนอกจึงอาจรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวได้ง่ายกว่าการใช้หูฟังชนิดอื่นค่ะ หูฟังแบบเสียบหูถูกออกแบบมาให้ใส่ไว้ในรูหูจะมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกจึงอาจไม่จำเป็นต้องฟังเสียงในระดับที่ดังจนเกินไปอีกทั้งยังมีขนาดเล็กและพกพาได้สะดวกแต่ว่าไม่เหมาะสำหรับการใช้ขณะเดินทางเพราะผู้ใช้จะไม่ค่อยได้ยินเสียงภายนอกและอาจจะเกิดอุบัติเหตุอันตรายได้ค่ะ ในทางการแพทย์การฟังเสียงที่ดังเกินกว่า เก้าสิบ เดซิเบล อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบการได้ยินในระยะยาวได้ โดยการใช้หูฟังและปรับระดับเสียงให้อยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของระดับเสียงดังสุด อาจทำให้เกิดเสียงดังประมาณ แปดสิบห้า เดซิเบล และถ้าหากปรับระดับเสียงให้สูงขึ้น ก็อาจจะให้เสียงดังถึง หนึ่งร้อยสี่ เดซิเบล ซึ่งเมื่อฟังเสียงดังติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็อาจเสี่ยงต่อภาวะประสาทหูเสื่อมจากเสียง และอาจทำให้สูญเสียการได้ยินอย่างถาวร หรือหูหนวกได้ เสียงจากภายนอกจะเดินทางผ่านตัวกลาง และเข้าสู่หูในรูปคลื่นเสียง ภายในหูชั้นในจะมีขนเส้นเล็กๆ ที่ทำหน้าที่แปลงคลื่นเสียงไปยังสมอง จากนั้นสมองจึงประมวลผลเสียงที่เราได้ยิน การฟังเสียงดังทำให้เส้นขนดังกล่าวเกิดความเสียหาย ถ้าหากฟังเสียงดังติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็อาจทำให้เส้นขนเกิดความเสียหายอย่างถาวร และส่งผลให้สูญเสียการได้ยินได้ในที่สุดค่ะ ฝากทิ้งท้ายกันไว้สำหรับข้อควรระวังในการออกกำลังกายด้วยวิธีปั่นจักรยานสำหรับคุณผู้ชายว่า ถ้าเกิดว่าคุณปั่นจักรยานเป็นระยะเวลายาวนาน แล้วนานมากจนเกินไปเนี่ยจะเสี่ยงต่อการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายในหลากหลายรูปแบบไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่การปั่นจักรยานอย่างเดียวเท่านั้น เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าเราจะมาทำความรู้จักจีนให้มากขึ้นกับท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิติศรีแสงนามสักครู่เดียวค่ะ
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
ขายหาย
หมดละ เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวตามที่สัญญากันไว้นะคะในช่วงนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักจีนให้มากยิ่งขึ้นกับการบรรยายที่ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจรุ่นที่ห้าได้มีโอกาสรับฟังไปด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็น What is China Who is Chinese ผู้ที่จะมาอธิบายเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิติศรีแสงนาม Executive Director of the ASEAN Foundation ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจรุ่นที่ห้ารับฟังการบรรยายเรื่อง What is China Who is Chinese โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิติศรีแสงนาม Executive Director of the ASEAN Foundation ซึ่งได้กล่าวถึงประเทศจีน คนจีน มหาอำนาจจีนเป็นอย่างไรโดยมองในแง่ของลักษณะภูมิประเทศที่มีผลต่อการกำหนดพฤติกรรมของประชากรในแต่ละพื้นที่ และรัฐบาลจีนมีการรวมศูนย์การบริหารเพื่อความเป็นระเบียบของคนในชาติ และจำนวนประชากรที่รัฐบาลได้มีการจัดเก็บข้อมูลไว้อย่างเป็นระบบตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงแม้ว่าจีนจะมีอาณาจักรที่ใหญ่มาก แต่กลับมีพื้นที่ที่เหมาะสมในการทำการเกษตรไม่ถึงร้อยละสิบของพื้นที่ทั้งหมดจึงต้องมีผู้นำในการบริหารจัดการน้ำและสร้างอัตลักษณ์ของชาติร่วมกัน นั่นคืออักษรจีนที่เป็นอักษรภาพ รวมไปถึงการกำหนดนโยบายด้วยการมองลักษณะเชิงพื้นที่จากแผนที่เป็นหลัก โดยมีแม่น้ำห้าสายหลักในประเทศจีนที่มีต้นกำเนิดอยู่ในที่ราบสูงทิเบต ซึ่งถือว่ามีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ความมั่นคงด้านแหล่งน้ำของจีนเป็นอย่างยิ่ง ได้แก่แม่น้ำพรหมบุตร แม่น้ำโขง แม่น้ำเพอร์ริเวอร์ซึ่งจะเป็นพื้นที่พัฒนาใหม่ที่เชื่อมโยงไปยังฮ่องกงและไต้หวัน แม่น้ำแยงซีเกียง และแม่น้ำหวงเหอ หรือแม่น้ำเหลืองที่จะมีตะกอนดินอุดมสมบูรณ์เป็นสีเหลือง ในแผนที่ของจีนมีการกำหนดเส้นหูลายที่จะลากจากตะวันออกเฉียงเหนือมายังทิศตะวันตกเฉียงใต้ เส้นนี้จะมีความสำคัญอย่างมาก เพราะมีประชากรรวมกันประมาณร้อยละเก้าสิบสี่อยู่ทางขวาของเส้นนี้ และอีกร้อยละหกจะอยู่ทางซ้ายของเส้นนี้ มีเมืองอู่ฮั่นเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงการเดินทางจากตะวันตกไปตะวันออก และมีความเจริญอย่างมาก ดังนั้นถ้าหากมีการระบาดของเชื้อโรค จึงจำเป็นต้องปิดเมืองอู่ฮั่นก่อน เมืองเป่ยจิงถือเป็นเมืองหลวงทางเหนือและเป็นเมืองท่าที่มีชื่อว่าเทียนจินตอนบนจะเป็นพื้นที่ที่ผนวกเข้ามาใหม่ที่ชื่อว่าซินเจียงเป็นพื้นที่สำคัญในเรื่องพลังงานพื้นที่ส่วนนี้เป็นพื้นที่หลักในการพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์รุ่นที่สี่โดยใช้เกลือระบายความร้อนแทนการใช้น้ำระบายความร้อนแบบเดิมและมีการเชื่อมโยงพลังงานไฟฟ้าจากซินเจียงลงมาสู่กวางตุ้ง เขตเศรษฐกิจพิเศษจะอยู่รอบๆทะเลจีนใต้ได้แก่เซี่ยงไฮ้ เซี่ยเหมิน เซินเจิ้น ไหหนาน และเฉิงตูดังนั้นรัฐบาลจีนจึงต้องการให้เกิดการพัฒนาอย่างเท่าเทียมจึงต้องการพัฒนาประเทศทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเส้นหูลายไม่ให้เหลื่อมล้ำกันมากเกินไปจึงส่งเสริมให้เกิดการจับคู่เมืองสองฝั่งของเส้นหูลายเพื่อรวมกันพัฒนาไปพร้อมๆกัน ระบอบประชาธิปไตยของจีนจะไม่ชอบ competitive democracy แต่ใช้แนวความคิดการมีส่วนร่วมที่เป็น cooperative democracy ประกอบไปด้วย ยี่สิบสาม มณฑล ห้า เขตปกครองตนเอง สี่ นครปกครองโดยตรง นั่นคือปักกิ่ง เทียนจิน เซี่ยงไฮ้ และฉงชิ่ง สองเขตบริหารพิเศษคือฮ่องกงและมาเก๊า โดยเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนและหลากหลายภาคส่วน คณะกรรมาธิการที่สำคัญของประเทศ เช่น กรรมาธิการต่างประเทศ กรรมาธิการแก้จน กรรมาธิการปราบคอร์รัปชันเป็นต้น คะแนนนิยมของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง จึงมาจากความศรัทธาของประชาชนในสองเรื่องหลัก ได้แก่ การทำให้คนจีนเลิกจน และนโยบายปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน โดยใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยตรวจสอบ ถ้าหากส่อเค้าว่ามีข้าราชการทุจริต จะให้ออกจากตำแหน่งเอาไว้ก่อน ในอดีตมีประโยคที่ว่าทุกวิกฤตคือโอกาส นี่เป็นคำพูดของจอห์น เอฟ เคนเนดีที่แปลจากภาษาจีน แต่ความจริงเนื่องจากตัวอักษรจีนมีความหลากหลายความหมาย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วต้องแปลว่าทุกวิกฤตคือจุดเปลี่ยน โดยไม่ได้มองว่าวิกฤตเป็นโอกาส แต่มองว่าเมื่อมีวิกฤตจะมีการเปลี่ยนแปลง จึงต้องให้ความระมัดระวังอย่างมาก ซึ่งทำให้คนจีนรอบคอบมากในทุกวิกฤต จากนั้นเป็นการบรรยายเรื่องคุยเฟื่องเรื่องจีนตอนใต้ ยูนนาน กวางสี มีอะไรดี โดยนายณการเลาหะวิไล กรรมการบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชน และนายพิทยาสารเดชประสิทธิ์ ประธานคณะกรรมการกลุ่มการค้าชายแดนและการค้าข้ามแดนด้านจีนตอนใต้ นายพิทยาสารได้เล่าประสบการณ์ในการทำธุรกิจการค้ากับจีนหลายสิบปีที่ผ่านมาเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ วิกฤตต้มยำกุ้ง ได้มีโอกาสเดินทางไปสำรวจ และพบปะกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการค้าขาย ส่งออก และนำเข้าผลไม้ในคุนหมิง และซื้อเรือขนส่งสินค้ากว่า สิบ ลำ โดยมีหุ้นส่วนกับจีน จึงทำการติดธงจีนที่เรือ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาระหว่างการเดินทางขนส่ง และมีการแลกเปลี่ยนทางธุรกิจกันเพื่อความราบรื่นในเรื่องของการค้าขาย รวมถึงสานสัมพันธ์กับทางจีน ซึ่งจีนตอนใต้ได้ร่วมมือกันทำเรื่องคุนหมิงโมเดล และเทศกาลไทยเพื่อโปรโมทสินค้าไทย โดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไทย คุนหมิงอยู่ในมณฑลยูนนาน เป็นคนใต้ของจีนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี และพูดภาษาไทยได้ การดำเนินนโยบายจะมาจากรัฐบาลกลางของจีน สินค้าไทยที่ประสบความสำเร็จและเป็นที่นิยม ได้แก่เครื่องแกง เครื่องปรุง การสื่อสารในการทำธุรกิจมักใช้ล่ามเป็นหลัก เพราะจีนมองว่าทำให้มีเวลาในการแปล และคิดตัดสินใจอย่างรอบคอบ สำหรับการศึกษาหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจ เป็นหลักสูตรที่เกิดจากความร่วมมือกันของมหาวิทยาลัยปักกิ่ง และมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ โดยมีนายอารันเอี่ยมสุรี กรรมการสภามหาวิทยาลัยหัวเฉียว และเป็นประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันวทจ จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะคะสำหรับหลักในการวางยุทธศาสตร์บริหารประเทศจีนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่จะมองเรื่องของภูมิศาสตร์เป็นหลัก เนื่องจากว่าภูมิศาสตร์จะเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของประชากรในแต่ละพื้นที่นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวจีนศึกษาได้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรมรวมถึงประเพณีจากรายการคนหลังข่าวของเรานะคะ เพราะว่าเรายังคงเกาะติดผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจรุ่นที่ห้า แล้วนำข้อมูลที่น่าสนใจมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธาน งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ณ อุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรืออุทยานรสอง อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา ขอเชิญรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ และขอเชิญเข้าชมงานในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป พบกับกิจกรรมอาทิ การแสดงนาฏศิลป์ตามบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ละครเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนขึ้นเรือนขุนช้างพานางวันทองหนี จัดแสดงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โขนเรื่องรามเกียรติ์ ชุดหุ่งน้ำทิพย์ จัดแสดงในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแสดงหุ่นกระบอกออกตัว เรื่องพระอภัยมณี ตอนนางละเวงก่อศึก จัดแสดงในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห หกสิบหก การบรรเลงและขับร้องวงดุริยางค์สากล กรมศิลปากร สาธิตและจำหน่ายอาหารคาวหวานในบทพระราชนิพนธ์รัชกาลที่สอง อาหารคาวหวานตำรับราชสกุลรัชกาลที่สอง สาธิตงานหัตถศิลป์ อาทิเครื่องแขวน มาลัย ดอกไม้ประดิษฐ์ หัวโขน เบญจรงค์ และสินค้าโอท็อปสมุทรสงคราม นิทรรศการพริกมันบางช้าง นิทรรศการผ้าย้อมสี และพันไม้ที่นำมาย้อมสี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สี่ สี่ สอง ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง หก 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 และ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก Inbox Facebook เพจอุทยานรอสอง หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ